เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นคลิปวิพาสต้าของการ์ตูนเรื่องโดราเอมอน มีชื่อตอนว่าตอนที่สาบสูญ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่ง ฉันกำลังค้นหาตอนตอนหนึ่งในโดราเอมอนไดอารี่โมชั่นจนมาเจอตอนแปลกๆอยู่ตอนหนึ่ง ชื่อตอนของตอนนั้นมีชื่อว่าโดเรมอนช่วยฉันด้วย มันถูกสร้างขึ้นที่ไหนสักแห่งในปี 2542 ฉันคลิกไปที่วิดีโอนั้น intro และการ์ด title ก็ปกติ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อโนบิตะและเพื่อนๆคุยกันบนลานว่าง ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูด เพราะพวกเขาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่น จากนั้นโนบิตะก็เริ่มล้อใจแอน มันทำให้ใจแอนโกรธและต่อยโนบิตะจนแว่นหลุด ชิซุกะและเซเนโอะตกใจเมื่อเห็นใบหน้าของโนบิตะ เขามีตุ่มมากมายขึ้นที่ศีรษะ จมูกมีเลือดไหล ตาเป็นสีดำ และมันถูกวาดขึ้นอย่างสมจริง โนบิตะร้องไห้และพยายามหาแว่นของตัวเอง เขาพบและสวมมัน เพื่อนของโนบิตะกรีดร้องและวิ่งหนีออกจากโนบิตะ